สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ ผมไม่มีอะไรจะพูดครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราผมเก่งวันนี้อยู่กับเกม ไม่มีอะไรจะพูดครับเกมดีเกมอิทประจำสัปดาห์นี้นะครับ พอดีเห็นคอนเซปต์เล่นนิดๆแล้วน่าสนใจนะครับเป็นเกมที่ เราจะอึกอักพูดไม่ออกใช่ไหมเวลาเราไปจีบสาวไปออกเดทเราก็จะมีอาการพูดไม่ออกนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็น puzzle เกมที่ dialog จะถูกจำกัดเอาไว้ด้วยตัวอักษรที่คุณปลดล็อกแล้วเท่านั้น ยิ่งปลดล็อกตัวอักษรมากก็สามารถที่จะชนะหัวใจเธอได้มากนะ มาดูกันว่าเกมจะเป็นยังไงนะครับกด เพื่อ continue คือมันดาวน์โหลดไม่ได้แล้วก็เกมนี้ไม่มีเสียงนะครับ แย่หน่อยเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเกมนี้สร้าง 72 ชั่วโมงในLudum Dare 45 นะครับในธีมของ Start with Nothing นะ เริ่มโดยไม่มีอะไรเลยครับ โอ้นั่นโซอี้ดิ ฉันรู้สึกประหม่านะกับการเดทครั้งนี้ฉันอยากจะบอกให้เธอรู้ว่าฉันชอบเธอมากแค่ไหนอะแต่ว่า ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉัน ไม่มีอะไรจะพูดอะ เนี่ย nothing นะ ตอนนี้เราก็ปลดล็อก NOTGHI นะ อ๋อยินดีที่เจอคุณค่ะ คุณคิดว่าที่นี่มันสนุกไหม ผมชอบมันกับไม่ใช่อะไรของผมเลยอะแต่ว่าเราเลือกไม่ได้ทั้งคู่นะครับเพราะตัวอักษรยังขาดอยู่นะ แล้วก็เงียบไปโอเค แล้วคุณอยากจะสั่งอะไรล่ะคะ ฉันพยายามจะตัดสินใจอ่ะถ้าเกิดว่าคุณจะเอามิลเชคก็น่าจะดีนะคะว่าไงไหม แล้วแต่คุณเลยหรือว่าผมเอาด้วยเลือกไม่ได้ทั้งคู่นะครับว่าตัวอักษรยังไม่ได้นะ งั้น มิลเชคอาจจะมากเกินไปหรือเปล่าคะ ยังไงซะยินสุขสันต์วันศุกร์ด้วยนะคะอย่างน้อยสัปดาห์นี้ก็จบลงแล้ว คุณไปสนุกที่ไหนไหมช่วงสุดสัปดาห์นี้ ก็นี่ไงแต่ยังขาดตัว S ตัวหนึ่งนะฮะกับ นอนอยู่บ้านนะเลือกไม่ทั้งคู่นะ ไม่มีอะไรเลยเหรอคะ คุณแทบจะไม่พูดอะไรเลยอ่ะ ฉันทำให้คุณเบื่อหรือเปล่า ไม่ครับ โอเค ฉันดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะคะ เราได้หัวใจเพิ่มมาแล้วนะแล้วก็ขอบคุณด้วยนะ อย่างน้อยคุณก็ ฉันรู้ว่าการคุยไปเรื่อยเปื่อยคงจะไม่ใช่สิ่งที่คุณชอบเท่าไหร่ ฉันน่ะ ยินดีใจมากเลยที่คุณทำให้มันแบบ มีค่านะคะ โอ้อย่างน้อยก็มีอะไรบางอย่างสินะ แต่ว่าฉันอยากจะรู้จักเธอให้มากกว่านี้อ่ะ ฉันหวังว่าฉันจะสามารถหา topic ในการคุยได้มากกว่านี้ ฉันแค่ต้องพยายาม คลิกตัวอักษรเพื่อปลดล็อกมันแต่ละอันมีค่าหนึ่งหัวใจ เมื่อกี้เราเจอตัว S ใช่ไหมตัวหนึ่งแล้วก็ แสดงว่าต้องคุยเรื่อยๆเนาะเพื่อปลดล็อกคำเรื่อยๆด้วยนะ แล้วก็ปลดล็อกหัวใจเธอเรื่อยๆ เมื่อกี้มีอะไรอีก L ใช่ไหม โอเคเล่นอีกรอบนะนี่โซอี้นี่ ประมาทจังเลยแต่ว่า ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะสามารถพูดมันออกไปได้ไหม ยินดีที่พบคุณค่ะ ที่นี่สนุกดีไหมอันนี้ขาดนี้2ตัวนะ ถ้าตอบว่าฉัน not my thing นี่ กลับบ้านเลยไหมเนี่ย สั่งอะไรดีคะมิลเชคไหม อันนี้ยังตอบอะไรทั้งคู่ไม่ได้เลยนะ มิลเชคคงเยอะไปเนาะสุขสันต์วันศุกร์เนาะ คุณไปเที่ยวที่ไหนไหมนี่ไงอ๋อจริงเหรอคะ ดีใจจังที่คุณรู้สึกอย่างนั้นน่ะฉันยอมรับนะว่าคุณอ่ะดู ฉันอ่ะเฝ้ารอมันมากเลยนะการเดทครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเวลาที่สัปดาห์ที่ยาวนานมากเลยอ่ะ เหมือนกันครับแต่ว่า ใช้ตัวอักษรเยอะ W Y ก็ได้อยู่เนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับ เรื่องนี้นะคะฉันดีใจมากเลยที่มีโอกาสได้คุยสักนิดนึงก็ยังดีอ่ะสนุกมากเลย โอ้ ME นะ ME นะโอเคนะ ME นะโอ้โหอันนี้มันใช้เยอะจังวะ มันก็ไม่แย่นะแต่ว่าน่าจะสามารถบอกเธอมากเท่าที่เธอต้องการ M กับ E 2ตัวแน่นอนนะ แล้วก็เอาอะไรอีกตัวหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้มี I like ใช่ไหม K ตัวหนึ่ง โซอี้จ๋า ฉันไม่แน่ใจจะบอกเธอได้ไหม คุณคิดว่า นี่มันเป็นที่ที่ดีไหมครับอ๋อผมชอบมันนะครับ ฉันก็เห็นด้วยค่ะ มันคงจะสนุกนะที่จะไปในที่ของตัวเองอะไรแบบนี้เนี่ยคุณสามารถตกแต่งได้ตามต้องการเลยดีไซน์เมนู ออกแบบเมนูได้แน่นอนว่าการเปิดร้านอาหารนั้นมีงานต้องทำเยอะมาก ฉันคิดว่าฉันคงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอาชีพได้ตอนนี้หรอกค่ะ เราจะสั่งอะไรดีไหมคะ ฉันจะตัดสินใจจะสั่งมิลเชคอยู่ งั้นผมเอาด้วยครับ อ๋อน่าสนใจดีนะคะ Do you want to know my one minute คุณอยากรู้จุดอ่อนของฉันไหมคะ Do you have to say my ต้องพูดของผมผมต้องบอกของผมด้วยไหมไม่ YA นะเล็ง YA ไว้นะครับแต่ว่าได้ตัวอักษรเพิ่มเยอะมากเลยนะ ยินดีวันศุกร์ด้วยนะคะ นี้มีความสุขดี YA A สำคัญมากนะ W ด้วยก็ดีมั้งไปหลายๆทางนะ ดีจังที่มีโอกาสได้คุยผมด้วยครับ7ตัวนะY A แล้วอะไรได้อีก W อยู่ ซื้อมาก่อนนะที่เหลือผมไม่แน่ใจว่าผมต้องซื้อตัวอะไรวะเอาซื้อตัว common แล้วกัน อ่ะ B อ่ะ โอ้สวัสดีค่ะโซอี้ค่ะ เอ้ยผมกดผิด <laughs> สั่งอะไร โอเคสั่งมิลเชค ยินดีสุขสันต์วันศุกร์ค่ะ ดีใจที่มาที่นี่นะ เฝ้ารอเหมือนกันเช่นกันครับ จริงเหรอคะ น่าจะปวดเหมือนกันนะเนี่ย อย่างน้อยพวกเราก็สามารถบ่นให้ฟังกันและกันได้นะคะมันช่วยได้เยอะเลยอ่ะ คือฉันไม่รู้สิคะฉันไม่อยากจะ ไปในเชิงลบเท่าไหร่นักแต่ว่าบางทีควรจะโฟกัสเรื่องในทางบวกนะคะ คิดว่าอย่างนั้นไหม ก็ดีครับที่จะซื่อสัตย์ต่อกัน คุณก็อาจจะพูดถูกนะคะ ถ้าอย่างนั้นแล้วฉันมีงานที่ต้องบ่น อะไรเยอะมากเลยอะ มั่นใจว่าคุณก็คงเหมือนกันนะฉันรับฟังนะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะระบายมันออกมา ไม่ต้องกดดัน ขอบคุณสำหรับสิ่งนี้นะคะดีใจมากที่มีโอกาสได้คุยกับคุณ ผมก็เช่นกันครับ ดีใจนะคะเฮ้ยตัวแซดต้องล็อกนี่หว่ามันมีคำว่าโซอี้อยู่นั้น ผมกดพลาดอันแรกอะ เอาใหม่เราจะไม่รีบ มันไปกดอะไรไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย not my thing มันข้ามหมดเลยอะ ตัวอักษรหายเพียบเลยอะ เอ๊ะแต่เหมือนตัวอักษรจะได้เฉพาะบทสนทนาใหม่ปะ แล้วแต่คุณเลยครับเผื่อประโยคอื่นนะ แต่ว่าฉันจะเป็นผู้ตัดสินใจไม่ได้ค่ะเป็นปัญหาเลยค่ะเนี่ยฉันใช้เวลา15นาทีในพยายาม เลือกต่างหูนะครับวันนี้ โอ้มันจะเจออะไรตัว C ใช่ไหมขาดตัว C ตัว F ตัว C K ได้ ช่างดูโง่เง่านะคะเรียนด้วยกับวันศุกร์นะคะเนี่ย อ๋อต้องตอบอย่างอื่นแล้วอ่ะทำไมล่ะครับ บ้ามากเลยอ่ะมันแบบฉันต้องยอมรับเลยว่า มันมีอะไรต้องทำเยอะมากนะตอนช่วงสิ้นปีอ่ะ เรามีคนใหม่ๆที่ไม่ทำงานเสร็จตามเวลาด้วย คือฉันก็ไม่อยากที่จะมานั่งทำงานช่วงวันนี้มันสุดสัปดาห์ค่ะ ดีใจนะคะที่คุณรับฟัง ขอบคุณครับ ครับ เราจะมีโอกาสได้คุยกันอีกนะครับมันสนุกมากเลย ตัว V ตัวหนึ่งโอเคขาดตัว V เราจะสามารถบอกอะไรเธอได้นะ โอเค เอาตัวอะไรก่อน แต่เหมือนไอประโยคสุดท้ายมันจะวนกลับมาหาเราบ่อยเนาะ ไม่แต่กลัวว่า เดี๋ยวมันจะไม่มีโอกาสใช่ไหมมันมี F กับ C เมื่อกี้นี้ C หรือ F อะไรสำคัญกว่า C ดิ C ก่อนแล้วกัน เล่นอีกรอบ Not my thing นี่ไม่น่าตอบนะครับมันดูมันไม่พาไปไหนอะดิ สั่งอะไรดีไหมคะ แล้วแต่คุณเลยครับฉันตัดสินใจไม่ได้ใช้เวลาตั้ง15 นาทีน่ะ อันนั้นก็ดูดีนะครับโอ้ขอบคุณค่ะ บางทีฉันอาจจะใช้เวลาทั้งวันเลยนะคะในการตัดสินใจดีๆสุวรรณสุขด้วยค่ะ เราตองตอบอยู่บ้านไหม ดูผ่อนคลายดีนะคะ แล้วคุณชอบทำอะไรอ่ะ ยังมีคำให้ปลดล็อกอีกเหรอ ตัวดีทั้งคู่นะครับที่ขาดอยู่ เออ งั้นขอบคุณเรื่องนั้นกันแล้วกันนะคะขอบคุณนะเรายินดีที่ได้มีโอกาสได้คุยผมก็เช่นกันครับ โอเคไม่แย่ไม่แย่เอาตัวดีนะ โอ้ ปาบ agree แล้วก็It's up to you อ่ะ อันนั้นก็ดูดีนะครับ Friday อยู่บ้าน เล่นบอร์ดเกมครับเจ๋งค่ะฉันชอบบอร์ดเกมนะ คุณมีเพื่อนเล่นด้วยหรือเปล่า ผมมีคนประจำอยู่แล้วหรือว่าอยากจะเล่นด้วยไหมครับ อ๋อขอบคุณที่ชวนนะคะฉันไม่รู้นะว่าฉันจะสามารถไปสัปดาห์นี้ได้หรือเปล่าอ่ะคือฉันมีที่วางแผนไว้กับเพื่อนแล้วอ่ะแต่ว่า เดี๋ยวฉันค่อยนัดคุณทีหลังแล้วกันนะ ฉันจะบอกคุณก่อนหน้าแล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าฉันพร้อมฉันเป็นพวกที่ชอบเอาชนะค่ะ ขอบคุณนะคะไหนก็มีโอกาสได้คุยกัน สนุกมากเลยผมก็เช่นกันครับ ต้องไปซื้อตัวสอนเพิ่มละ ตัว F ใช่ไหมเมื่อกี้มี flip coin นะ โอเคโซอี้จะต้องเจอประโยคซ้ำเดิมอีกรอบหนึ่ง ฉันชอบมันแล้วแต่คุณลองโยนเหรียญดูเลยครับ อ๋อแต่ มันไม่ใช่อย่างที่คุณทำไม่ใช่เหรอคะถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจไม่ได้ก็โยนเหรียญแล้วก็ดูว่าความรู้สึกจะพาไปทางไหนเหรอ ในครั้งหน้าถ้าเกิดว่าฉันติดอะไรฉันจะลองดูแล้วกันนะคะ อะไรก็ตาม ไม่ค่อย work เลยนะฮะอันนี้ ไม่ได้อะไรมาเพิ่มนะ ผมชอบอยู่บ้านฮะเล่นเล่นหมาฮะ คุณมีหมาด้วยเหรอคะ น้องชื่อพัมกินนะครับโอ้ ตายพระเจ้าพัมกินโอ้มันได้3เลยเหรอ พัมกินเป็นชื่อที่น่ารักมากเลยค่ะ โอ้ยฉันอยากจะเจอพัมกินของคุณจังเลยอ่ะถ้าเกิดว่าเราไปด้วยกันได้บางที คุณพาพัมกินไปเดทด้วยกันได้ไหมคะ ได้สิครับอ๋อจริงเหรอคะเยี่ยมเลย อ๋อฉันชอบมากเลยที่คุณมีหมาค่ะ แต่ฉัน คิดมาตลอดว่าคุณเป็นพวกชอบแมวอ่ะ แล้วคุณล่ะครับ ฉันเหรอคะถ้าเกิดว่าฉันเลือกได้ฉันคงจะตัดสินใจจาก กว่าบุคลิกของฉันฉันว่าฉันจะเป็นคนชอบหมาค่ะ แต่ว่าฉันชอบมันต้องคู่ในฐานะสัตว์เลี้ยงนะคะ ขอบคุณสำหรับเรื่องนี้ขอบคุณมากที่มีโอกาสได้คุยกัน โอเคขอบคุณมากครับโซอี้เราปลดล็อกครบทุกตัวแล้วเราจะคุย ประโยคสุดท้ายกับเธอ แต่ว่าต้องทำให้เธอประทับใจนะ ผมชอบมัน แล้วก็ อันไหนดี อันนี้แล้วกันนะ ผมจะเอาด้วยนะ อยากจะรู้จุดอ่อนไหม ผมต้องบอกของผมด้วยหรือเปล่าอ่ะแน่นอนสิคะ จุดอ่อนของคุณคืออะไร เอาผู้หญิงของคุณนะครับ <laughs> แหม ปากหวานนะเธออ่ะ ยังไงซะยินดีสุขสันต์วันศุกร์ด้วยนะคะ ผมชอบการมาเดท แต่ผมตอบว่าอยู่บ้านแล้วก็ต่อบอร์ดเกมหรือเลี้ยงหมาเธอแบบรู้สึก happy มากกว่าเยอะมากเลยนะ ฉันเฝ้ารอนะคะ ทำไมเหรอครับการทำงานมันบ้ามากเลยอ่ะมันมีแบบ งานแอดมินที่ว่าคอยรัดตัวไว้ตลอดเลยตอนช่วงสิ้นปีแล้วมีคนใหม่ที่เข้ามาเลยทำงานไม่เสร็จด้วยขอบคุณที่รับฟังนะคะ ขอบคุณที่ยังมีโอกาสได้คุยกับคุณมันสนุกมากเลย โซอี้ครับผมมีอะไรอยากจะบอกคุณอะ คะ ผมรู้นะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบแล้วก็เป็นคนคุยด้วยยากอะ แต่ว่าผมอยากจะบอกกับคุณว่าผมนั้นตื่นเต้นมากเกี่ยวกับสิ่งนี้ผมคิดว่าคุณนั้นสุดยอดมากเลย ว้าว สุดยอดมากเลยค่ะ ดีใจจังเลยนะคะที่คุณรู้สึกอย่างนั้น บางที เหมือนฉันรู้แหละค่ะว่ามันคงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคุณที่จะพูดอย่างนั้นออกมาขอบคุณนะคะ ฉันรู้แล้วว่าคนนั้นเป็นคนที่ดีเหมือนกัน และหวังว่าพวกเราจะได้ใช้เวลาได้มากกว่านี้อีกนะคะจบแล้วนะฮะเราปลดล็อกตัวอักษรครบทุกตัวนะครับมากพอที่จะคุยกับโซอี้จนจบ ก็ใช้คำว่ามากพอเลยนะครับ <laughs> ปลดล็อกครบ26ตัวมันก็คุยได้ทุกประโยคแล้วแหละ และนี่คือเกมดีเกมอีทของเราในวันนี้ครับ72ชั่วโมงนะครับของรูรัมแดนะจับธีมของการเริ่มต้นโดยไม่มีอะไรเลยนะครับ Start with Nothing เกมนี้เลยให้คำว่า nothing มันเริ่มต้นนะครับให้มาทั้งหมด7ตัว นะในการเริ่มต้นบทสนทนานะครับค่อยๆสร้างความสัมพันธ์เอาซื้อใจเธอเอาใจไปซื้อตัวอักษร แล้วก็เดทกับเธอจนกระทั่งจบเดทนะครับเป็นยังไงครับชอบไหมนะครับรอทิ้งคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปของเรานะครับกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราติดตามโซเชียลไม่ว่าเป็น Facebook Twitter Blue Sky มีอะไรก็ไปแจ้งไปบอกไปคุยที่นั่นนะครับ มีไลฟ์ที่ Twitch บ้างในบางครั้งนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น Shinobi Art of Vengeance ก็ใครอยากดูแบบยาวก็ไปดูที่นั่นได้นะครับ แบบเต็มๆนะ จริงๆวันที่ผมนั่งอัดคลิปอยู่นี้นะครับ มันควรจะมีชิโนบินะครับ วันนี้คือวันที่ 9 นะครับ วันที่ 9 จริงๆมันควรจะมีนะครับ แต่ว่าอยู่ดีๆไม่รู้คอมผมเป็นอะไร แล้วคือเกมมันอยู่ในได H แต่อยู่ดี Steam ก็หาได H ไม่เจอ แล้วก็บอกว่าอยากเล่นเกมเหรอ โหลดใหม่ ผมก็เลยนั่งโหลดอยู่นะครับวันนั้นก็ ไม่รู้เหมือนกันเกิดอะไรขึ้นนะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ